ครับ วันขึ้นบ้านใหม่
สู้อุตส่าห์เก็บเงิน
มื้อนี้นะ อ๋อ
มาตั้งนาน
แม่นเบิดบ่นี่มานี่
เพื่อบ้านหลังนี
อ๋อคันพร้อมแล้วก็ได้เลิกดียามดีก็ไปเฮาแล้วเนาะไปค้ำไปคูณน้ำลูกน้ำหลานเนาะ
้เป็นสิ่งที่แสนภูมิใจ
บ้านใหม่
น้ำแรงน้ำพักจน
มาค้ำมาคู
มีวันนี้ได้
นี่บ้าน
ถึงไม่โตใหญ่เท่าไร
ไป
ก็บ้าน
จังไหนมาจังไหน
เรา
แขกเหลือมากมีน้องพี
ค่รับ
ก็ดวงดีใจ
ครับ
นิมนต์พระไปใส่บาตรทำบุญฉันเช้า
เฮ้ย ทำมาค้าขายกัน
ของขวัญชิ้นสวยมีทั้งกองช่วยจากเพื่อนบ้านเรา
ให้ร่ำให้รวยเนาะ อยากได้เงินก็หาเอาอยากได้ทองก็หาเอา
ของความมีเรา
ไว้เอาไว้เจ้าของเนาะลูก
กับข้าวมีบริการ
ได้เลิกยามงดงามตามประเพณี
ดีใจด้วยพ่อดีใจด้วยที่ลูกทั้งสองครับมีบ้านอยู่ เนาะ
ขึ้นบ้านใหม่นี้จงมีโชคดีทุกด้าน
ดีใจด้วย ลูกชาย
ให้อยู่แล้วรวยถูกหวยได้เงินเป็นล้าน
เป็นยังไงรอวันพ่อ พ่อดีใจด้วยนะ
ทุกคนในบ้านการงานขอให้รุ่งเรือง
สาธุ จากพิธีขึ้นบ้านใหม่แล้วตอนนี้เพราะว่าโควิด
จงอยู่ร่มเย็นจงเป็นเช่นเคหาทอง
นะครับเราจะเชิญมากก็ไม่ได้
สุขภาพเจ้าของก็จงสมบูรณ์ทุกเรื่อง
ใจอ่อนเข้ามาหาที่อยู่ที่นี่นะครับนะทำให้หมูแล้วก็กุ้งด้วยนะครับหรือเปล่า
เจ้าภาพเอง และเพื่อนรอยยิ้มใจปริ่มประเทือง
มีอะไรบ้างลูกมีอะไรบ้าง
ขึ้นบ้านทำบุญล้นเหลื
ค่ะก็จะมีขนมจีบหมูกุ้งนะคะ เป็นอาหารว่างแล้วก็เพจของร้านนะคะ ร้านบ้านต้นสวนของป่าประจำจังหวัดศรีสะเกษ
ครับที่เบิ้งมีแซ่บเนาะเบิ้งก็เป็นแต่แซ่บเลยครับเบิ้งเรียนอะไรนะครับ สุดท้ายเลยนี่แม่น้องผม นะครับ โอ้สาธุ อย่างน้อยก็ได้11นะครับเสื้อสีเหลืองนะครับ นี่คือคนขายชายผมนะครับสู้ผมนะครับ คุณบุตรินนะครับวันนี้ก็รินกันนะครับเลยเนี่ยดูแลสวนของแม่ดองผมนะครับเนี่ย นี่มาโต๊ะ VIP ด้วยนะครับ
จงอยู่ร่มเย็น
โอเคนะครับไทยนะครับซึ่งอยู่ดีใจด้วยเพราะว่าทุเรียนมันปลูกยากมากแล้วนี่โอ้ยบุญวาสนา นะฝากถึงเพื่อนๆทุกคนเนาะ เพื่อนไม่สูตรลับตัวนี้นี่ ไม่แพงโลก เรียนภูเขาไฟ โอเคครับสวัสดีครับ ครับตอนนี้เราตื่นแต่เช้านะ แต่งตัวสีสดใส นะ วันนี้เราจะไปแสดงความดีใจกับลูกชายคนโตบอล ขึ้นบ้านใหม่ ตอนนั้นลูกก็โทรไปตอนนั้นเราอยู่ภูสิงห์นะครับอยู่อำเภอภูสิงห์ห้วยสลา ลูกว่าพ่ออยู่ไหน พ่อมาถ่ายทำ YouTube บอลที่ไหนอยู่บ้านมาอะไร บอกว่าเขาจะขึ้นบ้านใหม่โอ้ ไม่มาไม่ได้ครับต้องมาก็แสดงความดีใจกับลูก ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปหาลูกนะครับไปดู บ้านใหม่ของเขา จริงๆแล้วบ้านเขาสร้าง มาประมาณ2 เดือน 3 เดือนนะครับ บ้านหลังไม่ใหญ่ก็พอดีน่าอยู่น่ารักนะครับจะเป็นยังไงครับไปดูครับดูที่บ้านเลยครับผม เมื่อกี้คือทางเลี้ยวเข้าบ้านลูกชายครับ ลูกชายคนโต นี่มาถึงแล้วนะครับ นี่คือบ้านนะครับชาย ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับบริเวณบ้านของลูกชายลูกสะใภ้นะครับ บอกว่ามาแต่เช้าเราก็มาแต่เช้านะครับบอกว่า6 โมงเรามาตี 5:30เลย นี่คือบริเวณบ้านของลูกนะครับ เป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับมันมืดนะครับตอนนี้ช่วงเช้านะครับมันนี่ก็ บ้านของลูกชายครับโอเคนะครับวันนี้เป็นวันขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยว ก็จะมีพิธีทางศาสนาทางพราหมณ์นะครับว่า พิธีนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับรอติดตามนะครับเดี๋ยวผมถ่าย อ๋อนี่คือคุณเฒ่าคนแก่นะครับที่เคารพนับถือคุณหลินแต่งตัวสดใสนะครับ มาแสดงความดีใจกับลูกนะครับลูกมีบ้านแล้ว บางคนว่าขึ้นบ้านใหม่ทำไมมีอยู่แค่นี้ แค่นี้นะครับตอนนี้นี่คือบ้านยังไม่เสร็จเลยนะครับนี่ เรามาขึ้นเอาฤกษ์เอายามก่อน เห็นไหมครับนี่ ยังทำไม่เสร็จเลยนี่ ช่างก็ยังทำติดตรงติดไฟอะไรนะครับแต่เราก็เอาไว้ก่อน เอาวันดีฤกษ์ดีก่อนนะครับ นี่ ครับ นี่คือที่หลับที่นอนนะครับเป็นห้องนอนนะครับเป็นห้องนอน ห้องน้ำนะครับโอเคเลยนี่ ขึ้นบ้านใหม่ลูกมีแค่นี้ก็ดีใจแล้วผมดีใจเลย นะครับลูกเต้ามีบ้านมีช่อง มีที่ซุกหัวนอนนี่มันสุดยอดแล้ว นี่คือบริเวณบ้านนะครับ ก็ประมาณเสาประมาณกี่ต้น1 2 3 6 ต้น 7 ต้น ครับเสา6 ต้นนะครับ8 9 9 ต้นเสา9 ต้นนะครับนี่ เรากำลังทำพิธีนะครับตามความเชื่อ ปู่ย่าตายายพ่อแม่เราบรรพบุรุษเราพาทำมานะครับประมาณนี้นะครับแต่งขันห้าขึ้นบ้านใหม่ นะครับ มีดอกมีต้นคูณใบคูณเพื่อค้ำคูณ อ๋อน้องแม่นบอกอีพอ
แม่น
มาค้ำมาคูณให้ลูกให้หลานหน่อยพอเนาะ
โอ้ย
นี่คือผู้เฒ่าผู้แก่นะครับที่จะพาขึ้นบ้านใหม่วันนี้ ก็เป็นวันขึ้นบ้านใหม่ของลูกชายผมนะครับ คุณบอแล้วก็ลูกสะใภ้นะครับ นี่คือญาติพี่น้องสนิทมิตรสหายนะครับ ซึ่งอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันมามากไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันโควิดนะครับ เราเอาแบบกระชับเลยเอาแบบหิ้วกระเป๋าเลยเข้าบ้านเลยนะครับ เนี่ย ตอนนี้พิธีเริ่มแล้วนะครับ เราจะเข้าไปที่บ้านนะครับ บ้านใหม่ของเรานะครับ เอาตามพิธีเนาะบาดนี้เนาะเอาอีพอ พากันมาตั้งใสจังไหนหลายแท้นี่นะ ที่ไปสายที่พากันไปสาย ฮะ ที่พากันไปสายมือนี่นะ
ไป แล้วได้ยินว่าลูกหลานขึ้นบ้านใหม่
บ่
ใจหยาเต็ม
โอ้
สิมาค้ำมาคูนให้เขา
บ่แม่นเบิดบ่นี่มานี่
แม่นเบิด
โอ
มีแต่เศรษฐีมาก
้ มีแต่เศรษฐีเนาะ
มีแต่
อ้าวคันพร้อมแล้วก็ได้เลิกดียามดีก็ไปเฮาแล้วเนาะไปค้ำไปคูนน้ำลูกน้ำหลานเนาะ
ไปถามอยู่
ไป มาแล้ว ประมาณล้านกว่าคนครับมื้อนี้มาขึ้นบ้านใหม่
ช่วยกันกิน
มาขับมาคูณนะครับ นี่บ้าน
เขาสู้ทั้งงานหนักเบา
ครับ
ชัยโยโหร้อง
ครับ ครับ มาเข้ามาบาดีเด้อ เอาอีพ่อ
โอ้ย
ไป
ได้ยิน
จังไหนมาจังไหน
มาได้ยินข่าวว่าลูกหลานขึ้นบ้านใหม่เฮือนใหม่
ครับ ครับ
มาค้ำมาคูน
มาขับมาคุณ อันนี้ถือมาหยังนี่ไม่กวาดนี่ถือมาหยังนี่นะ
มาร่ำมารวย โอ้ยกวด
ฮะ
กวดของหายนี้
เอากวาดกวาดครับ
กวดดีเข้ามา
มาเขามาอีพอมาบาดนี้นะให้คนนี้ดีกว่าเขาแล้วบาดนี้มาคำมาคุณ
โอ
นี้่มองรับมองนอนก็ได้เอ้า
ยเนาะ โอ้ยเป็นคำไม่พูดในบ้าน
ครับมาเขามา
โอ้ย
นี่คือมองหลับมองนอนนี่พอ
โอ้ย
เอามันถุงนี่อย่างละขึ้นมา
โอ้ย
ถุงบักใหญ่ไทยพอนี่ถุงนี่อย่างนี่
ถุงเงินถุงคำแล้ว
เฮ้ ถุงเงินถุงคำบ่ใส่เบิ่งดูถุงเงินถุงคำเนี่ยอยู่ได้นี่เอามาหลายแท้บ่เฮ้
เต็ม
เต็มเลยบ่
เต็มเลยโอ
ถุง้นี้จะเพชรตะพ้อยตัว
ย นี่ก็
นี่ โธ่ โธ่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 ขึ้นบ้านใหม่เนาะอีพอเนาะ
ใหม่
มีครบเบิดเพชรดินกินตาเงินทองอย่างกะมีบ่ได้เอานอนบ่เอาผ้าห่มมาอีพอแล้วให้เพิ่นนอนเอาข้ามเอาคูนให้นี่เอา นอนผ้าห่มมา
วายขันไก่เลยเด้อ
นี่ เดี๋ยวผมจะขันอีกดอกผมจะขันอีกดอกไก่หัน เอา ผ้าห่มมาผ้าห่มมาหัวพ่อพากันใส่ โอ้เอา
โอ้ยเนาะมาหลายล้านเลยเว้ย
พอภาพก็นอนแล้วบัดนี้แจ้งแล้วบัดเดียว ห่วยแจ้งแล้วตัวนี่เป็นไงพ่อ นอนหลับฝันดีบ่เมื่อคืนนี่นะ
โอ้ย
ฮะ
ฝันไหน
ฝันจังไหนฝันจังไหนพ่อ
นอนตื่นในเงินแสน
เออ
มีแต่แก้วแต่แหวน
โอ้
เต็มเฮือนเต็มเฮือน
เออเอาแสดงว่าฝันดีเด้เนาะ
โอ้ยฝันดี
โอ้ยบ้านขับบ้านคุณเนาะนอนกะหลับฝันดีเนาะ
ให้ลูกให้หลาน
เออ
ให้อยู่ดีมีแห้ง
เท่านั้นแหละ
ให้ร่ำให้รวย
นี่เจ้าของบ้านครับนี่ลูกทั้งสองนะครับนี่ลูกทั้งสองนั่นคุณพ่อนะครับ
เ
นี่ลูกชายนะครับลูกชายเอ็กยังก็ให้ค้ำให้คุณให้ร่ำให้รวยเนาะ
มีความ
ทำมาค้าขายกาให้ร่ำให้รวยเนาะ
ไป
มีไม่แห้ง
อยู่ดีมีแห้ง
ทั้งพ่อกาได้ของเฮาไปเอาพระมามอบไปลูกนะ
มอบราชการที่10
รัชกาลที่10ให้ เอารับเอาลูกรับเอาละนี่ ของมีค่าสำหรับพ่อแม่ได้ให้ไว้เก็บเอาไว้เนาะใครโมมี่ก็จะเอาไปจำ เอาไว้เอาไว้นั่นคือทั้งพ่อทั้งแม่นะครับนั่งอยู่ทั้งสองคน ผมก็ไม่มีอะไรให้ครับก็มีพระยะโสธร พระองค์ยะโสธรนี่มานี่แหละมาท่านพี่มาที่
ให้พ่อไปขายให้
บอก ไม่เป็นไรมอบเลยคุณมอบเลยเอานั่นลูกนะ
เอา
เดี๋ยว
แม่มอบให้บอลก่อน
โตมาตั้งไว้
นี่เอาไว้กราบไหว้บูชาเด้อลูกเด้อ
เอา
นี่
ไป
ไม่มีอะไรให้นะ นี่แหละอยากได้เงินก็หาเอาอยากได้ทองก็หาเอา พ่อก็ให้พระนี่แหละไว้คุ้มครองลูกนะ โอ้ดีใจดีใจกับลูกดีใจผมดีใจมากเลยครับที่ลูกชายมีบ้านมีช่องนะครับนี่นะ บ้านเป็นศูนย์รวมแห่งสถาบันครอบครัวเนาะ ไปใส่มาใส่ก็ขึ้นฮอดบ้านหลังน้อยหลังเยอะกับบ้านเฮา เอาคำคูณไปเลยลูกเอ้ย พูดเอาไปไว้เอาไปไว้ทั้งหัวบนนอนลูกเอาไปไว้ที่หัวที่นอนไป
เอาโตเด้อมาใส่
เอาวางไว้ก่อนก็ได้อ้าวเดี๋ยวค่อยหาโต๊ะมา นี่คือพิธีการขึ้นบ้านใหม่นะครับตามที่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายได้พากันทำมานะครับเราก็ทำตาม
ไม่เป็นไรนี่วางก่อนลูกวางก่อนเดี๋ยวค่อยมาใส่
ไปวางไว้ก่อนลูกไปวางไว้ก่อน
เอาไว้ไปหมอนก่อน
นี่ เอาไว้กราบไหว้บูชาเป็นที่พึ่งทางใจ
ดีแล้วดีแล้วว่า
นี่
โอ้ย ทำไม่ได้หยุด
อยู่ที่บ้านต้องมีพระกราบไหว้ เนาะ
มียูทูบ มาขายให้
อยู่เย็นเป็นสุขไปเลยลูกทั้งสองเด้อพ่อดีใจด้วยพ่อดีใจด้วยที่ลูกทั้งสองครับมีบ้านอยู่ เนาะ
สาธุค่ะ
เอา ของรักของเอือนกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เนาะไปไหนมาไหนให้แคล้วคลาดปลอดภัยคุณพระคุ้มครองเนาะ ดีใจด้วยลูกพิธีการของเราก็ได้ จบสิ้นแล้วนะครับนี่คือพิธีต่อไปก็ไปกินเท่าไหร่เนาะ
กินเลย
กินพิธีกินที่นี่ มีบ้านอยู่ต้องขอหลานได้บ้าน
หลานน้อยหลานน้อยมาเกิดจะไปเลี้ยงเอง
นี่ลูกชายลูกชายครับนี่ลูกชายผม
ไม่ใช่มี
เป็นยังไงรอวันพ่อ แล้วอีกคนหนึ่งนะครับ ลูกคนเล็กนะครับ คุณบ้านครับนี่ลูกสะใภ้ครับลูกสะใภ้
ให้พอแล้ว
พ่อดีใจด้วยนะลูกนะนี่
ขอหลานน้อยทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์หมดแล้วตอนนี้ขอหลานน้อย
บ้านเนาะ นี่
ขอให้มีภายในปีนี้เนาะ
สาธุ พอดีพ่อได้ล้านวิวพอดีได้หลานมาด้วย
ได้โชคได้โชค
โอเคลูกดีใจด้วยครับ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 หลังจากพิธีขึ้นบ้านใหม่เราได้ จบสิ้นแล้วนะครับ โดยการคุณพ่อนะครับ คุณตาที่อยู่ที่นี่นะครับ เป็นผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็คุณยายนะครับ มาร่วมพิธีขึ้นบ้านใหม่นะครับ เราก็ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไปแล้วก็กินเท่านี้พอเนาะบัดนี้เนาะ ตอนนี้นะครับก็เอาแบบ ง่ายๆเรียบง่ายนะครับมีแต่ญาติพี่น้องนะครับ มันก็เข้าสถานการณ์ตอนนี้เพราะว่าโควิด นะครับ เราจะเชิญมากก็ไม่ได้นะครับ เราจะมากินข้าวกัน ตอนนี้นี่โอ้ไม่หยังนี่นะ
ก้อยค่ะ
บาดโอ้ยคนไทยน้ำลายไหลแล้วนี่น้ำลายที่ย่อยใช่เลย <laughs> เนี่ยเอามาต้มนี่เขาเอิ้นก้อยขมต้มเปื่อยได้นี่แสดงว่า เมนูนี้นี่ลูกชายผมนี่รู้เลยว่าพ่อชอบก้อยนี่
จัดเต็ม
จัดเต็ม ก้อยครับ อันนี้ก็ย่างย่างย่างแม่กำลังย่าง
ย่างไส้อ่อนกับ
ไส้อ่อนเนาะย่างไส้อ่อนนะครับ
ต้มเปื่อย
น่าต้มเปื่อยอีกบาทดิ มาขำมาคูนมาอยู่มากิน ครับของอยู่ของกินก็เต็มเลยบาทนี่ครับ กินลงไป นี่ ขั้นตอนที่เราจะกินข้าวแล้วนะครับตลาดโต๊ะนี้โต๊ะ VIP นะครับนี่ แล้วก็คุณพ่อนะครับ ที่ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ครับเอากินดิพ่อคำพูดน้ำลูกน้ำหลาน คำพูดแล้วนี่อยู่ในกินไปเนาะ ครับอาหารที่อยู่ที่นี่นะครับ เนี่ยเขาเรียกว่า
ขนมจีบกุ้งค่ะ
ขนมจีบ หมู กุ้ง ชัดเจนเลยครับขนมจีบหมูกุ้งนะครับ ไม่ใช่ทำด้วยไก่นะครับทำด้วยหมู แล้วก็กุ้งด้วยนะครับ อร่อย อร่อยไม่อร่อยทดสอบนี่ลองดูครับนี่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  ลองดูนะครับ อร่อยจริงหรือเปล่า อร่อยมากครับอร่อยมากอร่อยครับอร่อยอร่อย
บ่เท่ก็บ่ได้ยิน
ถ้าหากใครอยากจะซื้อสั่งซื้อได้นะครับ เลยป้ายอินารีสอร์ทมานิดหนึ่งอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์ของเราเองนะครับ
ติดตาม เพจค่ะเพจร้านค่ะ
เพ
เพจร้านบ้านต้นสวน
เพจร้านบ้านต้นสวน มีอะไรบ้างลูกมีอะไรบ้าง
ค่ะก็จะมีขนมจีบหมูกุ้งนะคะเป็นอาหารว่างแล้วก็มีขนมจีบลำดวนนะคะ ซึ่งเป็น ของฝากประจำจังหวัดนะคะถ้าใครสนใจนะคะพวกอาหารว่าง ติ่มซำซาลาเปานะคะหรือว่าเป็นขนมของฝากประจำจังหวัดนะคะติดตามได้ที่เพจของร้านนะคะร้านบ้านต้นสวนของฝากประจำจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
อยู่อำเภอกันทรลักษ์เนาะ
อยู่ตอนนี้ย้ายไปอยู่ศรีสะเกษแล้วค่ะ
ย้ายไปอยู่ที่ศรีสะเกษแล้ว
ตัวอำเภอเมือง
ครับผมโอเคครับนี่คือสินค้าที่เรานะครับจะเป็นเขาเรียกว่าโปรดิวเซอร์ไอสปอนเซอร์ใหญ่ของเราในอนาคตนะครับเมื่อล้านวิว ครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับที่เข้ามานั่นก็คือเป็นพี่สาวของลูกไฟผมเองนะครับที่ทำมาหากินนั่นแหละครับทำมา อาหารประเภทนี้นะครับเป็นของว่างเป็นของชำร่วยหรืออะไรนะครับหลายๆอย่าง สำหรับท่านที่ต้องการก็เข้ามาที่เพจที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะครับโอเคนะครับขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผม ต้มนี่เป็นไหนแต่บอต้มร่องมึงต้มกันนะ
มันบ่มีแนวเล็กจ้ะ
นี่ ต้มครับต้มครับนี่
มี3-4 ใบ
เบิ่งเรื่องมันจะแซ่บบ่เบิ่งก็เป็นแต่แซ่บเลยครับนี่เบิ่งมันจะแซ่บอยู่
เอาไปข้างใน
ต้มนี่ก็ดีต้มน้ำจะหกต้มเนาะจะว่าเปื่อยเบิดเนาะ
แม่นค่ะ
มันได้หยำเลย
ที่นึงเบิดละ
ครับ ที่นั่งอยู่นี้ครับเป็นข้าราชการบำนาญเหมือนผมนะครับเป็นอดีตท่านผอ.อยู่โรงเรียนอะไรนะครับ จุดท้ายเลย
ผู้อำนวยการกศน
ที่
อำเภ
อกันทรลักษ์นะครับ ครับนี่ครับนี่คือพ่อดองผมนะครับ หรือพ่อของลูกสะใภ้ผมนะครับ คนต่อไปนะครับนี่คือแม่ดองผมนะครับ <laughs> แนะนำให้ดูก่อนครับนี่แม่ดองผม นะครับ ผมอยากจะให้แม่ดองอวยพรให้ผมได้ล้านวิวเร็วๆครับผม
ค่ะกำลังจะ บอกเพื่อนๆทุกคนให้กดให้ค่ะ
เพื่อนมีประมาณ10 กว่าคนไม่ได้ไหมครับ
เยอะกว่านั้นเอง
โอ้สาธุ อย่างน้อยก็ได้11 วิวเนาะ
จ้า
อันนั้นก็คือพี่สาวลูกสะใภ้ผมนะครับใส่เสื้อสีเหลืองนะครับ นี่คือคนขายนะฮะนี่ลูกสะใภ้ผมครับนี่ อันลูกชายคนโตผมนะครับ นี่ก็คือเป็นคู่เขยนะเป็นลุงของลูกชายผมนะครับนี่มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ สุรินทร์ต้องกินสุราแต่วันนี้ไม่มีสุราเลย นี่มาจากสุรินทร์นะครับเนี่ย สำหรับคนใส่เสื้อสีชมพูนี่ก็คือคู่ต่อสู้ผมนะครับ คุณบุตรินนะครับอันนี้ก็ตรินกันนะครับนี่อันนี้คือเพื่อนบ้านครับ เพื่อนบ้านครับดูหน้าบ้านเลยเนี่ย
เรียกว่าผู้ช่วย
ผู้ช่วยนะครับ ดูแลบ้าน เวลาลูกไม่อยู่ก็นี่จะฝากบ้านคนนี้เลยนะครับนี่เนาะเนาะเนาะบ้านอยู่หน้าบ้านลูกนี่เองเนาะ
จ้า
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไม่มีก็กดทิ้งกดขากดตะไคร้ด้วย ครับนี่คือการบรรยากาศโน่นผู้ดูแลสวน
ไม่ออก
ใหญ่
อายกล้องค่ะ
อายก็เลยแต่ออกไปแล้วครับออกไปแล้วครับ อันนี้เป็นพี่สาวของแม่ดองผมนะครับเนี่ย ซึ่งเป็นคนทำกับข้าววันนี้เมนูวันนี้ที่อร่อยอร่อยนะครับเนี่ย ก็คือคนนี้แหละครับนี่นะ นี่เห็นไหมแกบอกว่าอยากอายกล้องครับแต่ยกมือไหว้แล้ว นี่ขนมจีบด้วยต้มด้วยนะครับนี่ ย่างด้วยครับก้อยโซกเล็กนะครับอ้าวไม่โดนกินดิบอยู่บ่ กินอยู่บ่กินดิบอยู่บ่โอ้ นึกว่าไม่กินดิบนะครับผม นี่มาโต๊ะ VIP ด้วยนะครับ คุณลุงเนาะ
ลุงใหญ่
มีตัดเป็นลุงใหญ่เนาะ ครับผม ขออนุญาตกินข้าวนะครับทีนี้ครับมัวแต่ถ่ายรูปเพื่อนกินตอนหมดแล้ว ครับตอนนี้นะครับเราก็ ดูหลานคนอื่นไปก่อนนะครับ อีกสักหน่อยเราก็คงจะมีหลานนะครับเดี๋ยวผมถ้าผมมีแล้วผมจะมาโชว์ให้ดูนะครับนี่ตอนนี้เอาอุ้มลูกคนอื่นหลานคนอื่นก่อน แต่เป็นลูกหลานเรานี่แหละครับเป็นลูกชายของคุณพ่อนะครับเป็นน้องสะใภ้นะครับนี่ โอเคนะครับนี่คือหลานรักเรานะครับผม ครับนี่คือบ้านวันนี้ที่เรามาขึ้นบ้านใหม่เป็นบ้านลูกชายลูกสะใภ้นะครับซึ่งอยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อกี้ก็ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ สวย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  ทีนี้เราก็จะเดินไปที่สวนนะครับครับนี่ ผมก็ค่อนข้างจะนะครับดีใจด้วยเพราะว่าทุเรียนมันปลูกยากมาก ผมปลูก10 ต้นเหลืออยู่ต้นเดียว
ดอกมัน
นะครับ
เยอะอยู่แต่ว่ามันไม่ติด
มันไม่ติดเนาะแล้วลูกนี้มันมาได้ยังไงเนี่ยมันโผล่มาได้ยังไงลูกเดียวดิ
โอ้โห
ลูกโคน
โอ้ไม่ใช่ลูกเดียว no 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 no
มันเป็นสาม
สาม
สี่หน่วยหาหน่วยอยู่
ห้าหน่วยอยู่เนาะ โอ้นี่นี่นี่ดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆนี่เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับนี่
ลูกใหญ่มาก
นี่แก่แล้วนี่โอ้ยบุญวาสนา
บุ
ญวาสนาสิริซิมมาเนาะจักบัวมาเนาะนี่
จะเมื่อกรุงเทพซะละบ่งาน
บ่นี่คือคนดูแลนะครับ
ตัวนี้รุ่นอยู่สองหน่วยนี่
นะนี่ลูกใหญ่เลยต้นนี้เนาะนี่ ดูใกล้ครับดูใกล้ๆนี่เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับมันน่าภูมิใจตรงทุเรียนภูเขาไฟนี่แหละ ของเราจะได้กินไหมคุณบุษริน
กิน
ได้กินเนาะใครดูแลคุณบุษรินเคยดูแลไหม
รอสักหน่อย ดูแลดูแลด้วยใจ
เดี๋ยวดูแลด้วยใจเนาะ
ใช่
ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนเนาะ
ครับขอให้ทุกคนมีความสุข
<laughs> ครับท่านก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ
สุขภาพนี่
มาก่อน
ไม่มีซื้อขาย
ครับ
อยากได้ทำเอง
นี่มีสูตรอะไรเด็ดๆไหมครับนี่อยากจะฝากถึงเพื่อนไหมสูตรลับตัวนี้นี่
ไม่แบกโลก
ไม่แบกโลก
ก็ไม่
อย่าเอาเรื่องปวดหัวมาคิด
เขาเรียกว่า มองโลกในแง่ดี
ครับ
มองโลกในแง่บวก
ครับ
ทุกคน มีดีทุกคน
มีดีทุกคน
แต่มันต่างกันอยู่ที่ความดี
ก็คือตอนนี้ท่านก็เกษียณอายุราชการแล้วเป็นข้าราชการเกษียณเหมือนผมนะครับเป็นข้าราชการบำนาญครับโอเคนะครับคุณบุตรินเข้ามาตรงนี้เราจะจบคลิปอยู่ที่นี่นะครับกับต้นทุเรียนภูเขาไฟโอเคครับสวัสดีครับ